เชิญครับหยิบไปได้เลยครับฝ่ายเจ้าสาว อาเจ้าบ่าวครับน้องเจนครับน้องเจน้องเจมารับขันหมากครับมารับผัดไป อ้าวอ้าวอ้าวโฮ้ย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  น้องเจนครับ อ่าเพื่อนเจ้าบ่าวมาช่วยครับฝ่ายเจ้าบ่าว คุณพ่อเจ้าบ่าวครับ อันนี้พัน พานขันหมากครับ เป็นของมงคลของหนูคุณพ่อเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะถือพานมงคลครับ ขันหมากมาแล้วอาขันหมากมาแล้วอาพานแหวนพานแหวนตัวตัวเล็กๆสิ เบาเบาเบา อาพานสินสอดพานเดือน อาพานสินสอดพานสินสอด อาหนูหนูตัวใหญ่ๆลูก ของหนักๆผู้ชายผู้ชายถือของหนักๆอาผู้หญิงมาถือของเบาๆผู้หญิงถือของเบาๆฝ่ายเจ้าบ่าวจะได้เข้าขบวนจะได้ถ่ายรูปไว้ อ่าตอนนี้ใครอยากจะถืออะไรมาถือเลยครับนี่ครับ ฝ่ายเจ้าบ่าวครับมาครับ มาช่วยกัน ขนออกไปหน่อยครับ เจ้าบ่าวมีแค่สองมือถือไม่หมด มาช่วยหน่อยครับ อ่าหยิบไปเลยครับ ออกไปตั้งขบวนข้างหน้าบ้านเลยครับ ตอนนี้เจ้าบ่าวกับคณะของเจ้าบ่าวยกขันหมากออกไปตั้งข้างนอกแล้วครับ มาเลยครับ อ่าฝ่ายเจ้าสาวมากั้นประตูเงินประตูทองมานี่ครับตรงนี้สามประตูประตูเงินประตูทองประตูเพชรครับ ฝ่ายเจ้าบ่าวข้ามถนนไปตั้งขบวนฝั่งนู้นครับเดี๋ยวผมไปจัดให้อ่าข้ามไปก่อนอ่า มาครับน้องน้ำมนต์ครับน้องน้ำมนต์ มาครับน้องน้ำมนต์ครับ อ่าน้ำโมยิงกับคุณยาย คุณย่าตรงนี้นะครับอ่าประตูเงินประตูทองนะครับ อ้าวสายข้ามประตูยังเหลือครับ มาหยิบมาเล่นเลยครับมาครับ
หนึ่งสองสาม
มาครับ มาสร้างความสนุกสนานให้กับไฟให้กับผู้บ่าวสาวของเราเชิญครับมาช่วยมาสร้างความสนุกสนานให้คู่บ่าวสาวของเราหน่อยครับสาวเสร็จแล้วอ่าฝ่ายเจ้าบ่าว คุณพ่ออยู่ข้างเจ้าบ่าวพ่ออยู่ข้างนี้ครับท่านคุณแม่อยู่ข้างนี้ทางนี้นะครับอ่าแล้วก็ต่อด้วย พานเงินสินสอดและพานแหวนครับอันนี้ครับคู่กันครับ ต่อด้วยขนมครับขนมมงคลเก้าอย่างมาก่อนครับ กล้วยอ้อยอยู่ท้ายสุดครับ กล้วยอ้อยอยู่ท้ายสุดครับเพื่อมาเพื่อเข้างานเลยขนมมงคลเก้าอย่างนะใช่อ่าขนมจันอาบแล้วก็ผลไม้มาก่อนขนมเปี๊ยะครับขนมโขครับ อ่าเสร็จแล้วต่อด้วยผลไม้กล้วยก่อนครับกล้วย อ่ากล้วยแล้วก็มะพร้าวครับ แล้วก็ส้มโอครับอ่า น้องรู้ใช่ไหมเคยเล่นใช่ไหมว่าแห่ขันหมากกล้วยอ้อยอยู่ข้างนอกหู เพราะว่าเวลาไปถึงที่บ้านเจ้าสาวแล้ว ทุกอย่างก็จะเข้าไปข้างในหมดก่อนแต่ว่ากล้วยอ้อยจะไม่ยอมเข้า เพราะว่าเราจะปลูกให้หน้าบ้านเพื่อให้ เพื่อนบ้านเดินมาเห็นอ๋อบ้านนี้มีต้นกล้วยต้นกล้วยต้นอ้อยมาปลูกแสดงว่าบ้านนี้ ลูกสาวก็เป็นคนดีเป็นคนดี อ่าแล้วหนูก็จะต้องปลูกนะแล้วเอาต้นกล้วยอ้อยปลูกแต่ว่าไม่มีน้ำก็เลยก็ต้องมาขอฝ่ายเจ้าสาวฝ่ายเจ้าสาวมาขอเอาน้ำหน่อยเขาเอาน้ำมาให้แล้วเอามาให้คนละขวด อ่านะครับพอได้ได้น้ำแล้วก็ต้องหนูก็วางเหมือนกันปลูกเสร็จแล้ว